ต้องจัดท่าเป็ดให้มันออกมาทางนี้
เอาลงกันดิ เอาคนไปล้อมรอบจะได้ยืนไง
คนไปล้อมรอบ
ลงดิ
เนี่ยผัดผัดแป้งไม่ได้เกลี่ยมาด้วยพี่ออน
ไม่ใช่คำว่าแป้งว่ะ
เรียบจัด
เอาเอาเร็วพี่คนลงก็เนี่ยนั่งนั่งเลยนะ เว้นที่ให้พ่อกับแม่ด้วยใช่ไหม
ทางนายกสมาคม
เว้นที่ให้พ่อกับแม่ด้วย น้องการอยู่เป็ดจริงเหรอ
อยู่เป็ด
ข้างหน้านั่งลงพื้นนี้เลยค่ะ นั่งนั่งจะถึงนิดเลย นั่งเลยเหรอ นั่งเลยจ้ะเขาบอกว่านั่งเลย นั่งนั่งเว้นให้ไม่ใครเว้นให้พ่อแม่ไปเร็วอ่ะนั่ง
จ้าจ้าจ้า จะไปนั่งจะไปนั่งให้เว้น
เข้าก่อนลูกเข้าก่อนจะเอาไว้ให้พ่อ
ให้
เข้าก่อนอย่าอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
สมา
เข้าก่อนค่ะอย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
หนึ่งถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคืนกับเป็ดเลยนะ
ไม่ถ้าพี่หัวถ้ายืนแบบพี่หัวมันก็บัง
หนึ่งต้องอยู่ อ่ะถ้ายืนยังไงอ่ะเขาบอกให้เดินรอบๆ
ยืนรอบไงรอบสระ
เฮ้ยเดี๋ยวนั่งได้
เออถ้านั่ง
นี่ยังไม่ใส่เสื้อผ้าเลยออกมาที่ไหนดีแล้วที่จะออกมา
เขาจะหันหน้าไปทางไหนอ่ะ
เด็กๆเข้ามาเร็ว เอายืนรอบสระค่ะยืนรอบสระเฮ้ยเฮ้ยช่วยกันไปยืนรอบสระหน่อยดิไปเร็วไปยืนรอบสระยืนรอบสระเลย
มันหงายหลังไปอ่ะ
อย่าลืมรอบสระ
มันหงายหลังไปตั้งลุกลุกนั่ง
จะลงจะลงใช่ปะ
ลอย
อ๋อ ลงตรงกลาง
เอาไปไปไป
แล้วมันตกน้ำอ่ะ
ไป
อย่าลอยไปไกลจับไว้ก่อนอย่าลอยไปไกล เอา
เออ
แถวแล้วแล้ว
ไปเข้าแถว
มันต้องไม่อยู่ตรงไหน ไม่เปียกใช่ไหม
ไปยืนรอบสระแล้วถ่ายคนละมุมไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วยืนรอบสระเลย
ยืนรอบสระนะครับรอบๆเป็นตัวยูเลย
แล้วดูตาพี่ ตาบวมมาก
เอาไปพี่หัวรอบสระรอบสระ
เอาไปแล้วเดี๋ยวขับไปก่อนเดี๋ยวขับไปให้ไปก่อนไปก่อนไปไปไป
เอาน้องเป็ดรอบสระ มีคนไม่ถ่ายมีแต่คนมุงถ่ายเร็วๆมันไม่มีคนถ่ายเลยดูดิ
มันถ่ายอ่ะ
แม่ไปยืนกลางสระก่อนไหมน่ะ
มันมีแต่
แม่อยู่ฝั่งนี้
ช่างภาพอ่ะ
โอ้ยฝั่งนี้
โอ้
แม่ฝั่งนี้พ่อฝั่งนี้
ไอ้ไอ้
แม่จะกลัวอะไรวะ
ไอ้ไอ้ตบท้ายหน่อยตบท้ายรอบสระหน่อยค่ะ ข้างหลังยังว่างข้างหลังยังว่างเติมห่างๆหน่อยค่ะ
นั่งตัวนี้นั่งตัวนี้
เดี๋ยวเป็ดจะไปหา
นั่งบนเป็ดนั่งบนเป็ดเดี๋ยวจะไปเลยเหรอ
โอ้ยนั่นมันเป็ดไม่ได้หรอก
เป็ดอยู่ตรงกลางสระเลย
ฮะกลางสา
เป็ดอยู่กลางสระเป็ดอยู่กลางสระ
อ่ากลางสาไป
เฮ้ยขยับขยับไปหน่อยดิไม่ให้มันเต็มสระดูตรงไหนสระว่างขยับให้เต็มสระหน่อย
ปล่อยเบาๆปล่อยเบา
ขยับขยับไอ้ไปไปต่อตรง
อ่าถ่ายเลย
ขยับขยับ
ถ่ายแล้ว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 เร็วเร็วเฮ้เลย
เฮ้ยไอ้ถอยถอยถอยหน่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 อย
ไอ้อ้อยพวกเนี้ย ไอ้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 เนี่ย
ไอ้ถอยถอยหน่อย
แล้วแม่
พี่หัวพี่หัวอย่าติด
นั่งเหรอ แม่ยืนให้แม่
ขยับหน่อยเออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ขยับขยับไปหน่อยไหม
ไอเนี่ย
เดี๋ยวต้องอยู่มุมสิมันมันมา มันมาเกินครอบครัวไงเออ
แล้วเด็กอ่ะ
อย่าพึ่งสิอ่ะ
อ่าริมนี้
ไอ้หนูขยับลุกลุกอย่าอย่าอย่าเกินครอบครัว
ไอ้นั่นอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
เอาเอาให้ให้พ่อกับแม่นั่งสองคนได้ไหมนอกนั้นยืน
อ่ะ
เออพ่อกับแม่นั่งนั่ง
มันจะพง
พี่หัวพี่หัวยืน
อ่ะ
ถอยถอยขึ้นมาได้ไหม
อะไรกัน
พี่หน่อยพี่หน่อย
คนละเราคนละระนาบ
ไอ้
พี่หน่อย
ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอยถอยอีก
พี่หน่อย ตรงนั้นอ่ะมันกระจุกอะไรพี่หน่อย
ถอยถอยอีก
พี่หน่อยเนี่ยไปยืนตรงนู้นอ่ะมันกระจุกอ่ะ เออ
สายแล้ว
เดี๋ยวรอแม่จุ๊บแป๊บนึงค่ะ
เดี๋ยวรอไปจบแป๊บนึง
นะ
ป้าสมศรีถอยเข้าไปหน่อยถอยถอยป้าสมศรีขึ้นไปนิดนึงโอเคกินเขาถอยอ่าพร้อมไหมคะ
เงิน
ข้างหน้าย่อนิดนึงข้างหน้าย่อนิดนึง
ย่ออ่า
อ่าหนึ่ง
ตรงเนี้ย
หน้าไหน
ตรงเนี้ย
นั่งลง พี่คะ นั่งลงนั่งลง
เนี่ยตรงเนี้ยมันบังหมดเลยอ่ะ
อ่าทั้งหมดชูมือออกมา
มันบังหมดเลยอ่ะ
ห้านิ้วเลยเอ้ยห้านิ้วห้านิ้ว
เอาแล้วทำไมคนเขายืนได้อ่ะ
ผายมือผายมือดี
พี่คะ
ดีดีผายมือทางนี้ผายมือหน่อยผายมือออกไป
พี่หัว
ผายมือหน่อยฝั่งนี้ผายมือออกมา
พี่หัวบังหมดเลยอ่ะ
อ่านั่นแหละทั้งหมดเลยทุกคนเลย
ก็ไม่เขาทำไมเขานั่นได้ล่ะ
ไม่แต่ว่ามันมันเนี้ยมันมา
นั่งกับแม่นี่
เชิญนางแบบนางครับผม
เงี้ยภาพมันบังหมดเลยอะนั่งลงมาเลย
เขาให้ครอบครัวนั่งเขาไม่ยอมให้พวกคนอื่นนั่ง
เปียกนี้ค่ะตรงนี้
หนูจะยืนพี่วัวนั่งเถอะ
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะ
มันเปียกนะตรงนั้นมันเปียก
กล้องบังเลยละค่ะ
ผ้าเช็ดไหมล่ะ
อ้าวด้านขวามือผมดูทำแบบทางซ้าย ดูทางซ้ายก็ทำมือยังไงภาพจะได้สวยงาม
นี่ไงดันออกมาไง
ผลักมาทางนี้ผลักมาทางนี้ผลักมา มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
แม่ลงป่าถ่ายรูปถ่ายรูปแม่
แม่
เออลืมไปแม่เป็นโรคกลัวนะ
เอาเหรอคะ
พร้อม